เย้
วันนี้นะคะจะมาดู teaser MateTheSeries ค่ะ
ใช
เป็น teaser สั้นๆแน่นอน
่ ถูก
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะ คือบอกเลยว่าอันเนี้ยพี่ก็จะเห็นเป็นพวกแบบเหมือนเขาเปิดออดิชั่นใช่ไหมที่แบบแล้วอ้อนก็มาบอกอีกทีว่าเอ้ยเนี่ยเขาได้นักแสดงแล้วนะ
ใช่ นักแสดงแล้ว
แล้วพี่มารู้ทีเลยก็คือตอนปล่อยแหละ
อืม
ปล่อย teaser เลย
อ่า
เราก็มาดูแบบช้าแหละบอกตรงๆนะคะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกัน
ถูก
อันนี้เขามาจากนิยายใช่ไหม
น่าจะเป็นนิยาย
ถ้าพี่จะไม่ผิดนะเหมือนแฟนคลับบอกว่ามันก็ feel แบบจักรวาลเดียวกัน
จากเออประมาณนั้นใช่ใช่
กับยูริหลายๆเรื่อง เออนั่นแหละ
มัน ก็ต้องรอดูว่าไอ้ มันเป็น part ไหนอ่ะเพราะยังไม่รู้ว่าเป็น
อ่า
part ไหน
ใช่ใช่แต่คือเราอะไม่รู้แต่ทุกคนอะคงรู้อยู่แล้วนะคะ
พิมพ์บอกมาหน่อยนะ
<laughs> ได้ได้ไปงั้นไปดูกันค่ะ
ไปจ้า
ไพ่ใบนี้ทำนายว่าเจ้าของชะตา จะพบเนื้อคู่ ผู้หญิง
มั่วละป้า คนที่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแบบเกียนหลง มีคนมาจีบเยอะแยะเนี่ยนะ จะมีแฟนเป็นผู้หญิง
เกณฑ์หลงเกณฑ์หลง
เอยที่เป็นเหาแล้วเอาไปติดเกณฑ์ไง
เกตหลง
อ๋อ จะนัดเจอเหรอ
เกณฑ์หลง
ได้สิ
เอิงเอย
เอยก็แค่อยากเจอเกณฑ์อะ
เอิงเอย
เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีแล้ว อืม อืม
ปิ๊งเลยนะ
รักแรกสบตา จันยายเฉิมเป็นสาวสวยเลยอะ
เกณฑ์ทนได้ก็ทนไป เอยจะทำให้เกณฑ์ยอมรับเองว่าเกณฑ์อะชอบเอย
แต่เอยสกปรก
เกตเอิงเอย
เกณฑ์ก็เห็น
เกดไม่เห็นเลยว่า ตรงไหนที่เอยสกปรก
ว้าว
โอ้
แค่นี้เองเหรอ
โหเมื่อกี้ยังตกใจอยู่เลยนะ จบเลยเหรอ
แค่นี้
สั้นปะ
สั้นมาก
เดี๋ยวไม่ถึง1 นาทีแล้วเนี่ย
ที่จริงเขาน่าจะปล่อย pilot มาเนาะเป็น pilot ก่อนอะไรเงี้ยจะได้ดึงให้เรามีความแบบ
อืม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 
อยากดูมากขึ้นอะไรเงี้ยปล่อย
ใช่
pilot ยาวๆมาก่อนอันนี้มัน
สั้นไปนิดนึง
สั้นจนไม่รู้อะไรเลยพูดตรงๆพี่ไม่รู้อะไรเลย
จับ รู้แค่
แล้วยิ่งมาดูตอนเช้าอีกมึนไปใหญ่เลยพี่ชีวิต
มัน เบอร์เบอร์หน่อยแหละ จับใจความได้แค่ตอนที่มันขึ้นตัวหนังสือเท่านั้นแหละพี่
ที่พี่จับใจความได้นะ
<laughs>
ก็คือว่า
อืมไป
เกตเนี่ยนะ
เกณฑ์
เขาชื่อเกต
เขาชื่อเกณฑ์หลง
เอาเหรอทำไมพี่ได้ยินว่าเกตวะ เขาชื่อเกหลงเหรอเก
เกณฑ์หลงใช่ไหม มีขึ้นไหม
ชื่ออะไรวะ และคือปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือคอมเมนต์มีแต่ภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โห ใช่ไหมนิยายจากอะไรนะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วนิยายเจ้าปาน้อย
เนี่ยหาเลย
หาก่อนนะหาก่อนนะ
หาชื่อนิยายเลยทุกคนรอแป๊บเนี่ยรอกันอย่างเงี้ยแหละเรียวๆเราจะหาก่อนนะคะพี่ได้ยินเกตเฉยเลย
ได้ยินเกณฑ์หลงอ่ะ
พี่ว่าคนชื่อเกณฑ์หลงแม่งแปลกๆป่ะวะ ตอนนี้แฟนคลับอึดอัดมากแบบคือใจคืออยากจะพิมพ์แล้วไง
ใช่ แต่ว่ารอเรานิดนึงนะ
เกณฑ์หลงจริงเกณฑ์หลง
ใช่ไหม เออเกณฑ์หลง
พี่ได้ยินเกตเกตก็แปลว่าเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์อย่างเงี้ย
เขาเรียกเกณฑ์ไงเกณฑ์เหมือนเกณฑ์ทหารนะพี่ <laughs> เกณฑ์
กอเอนอเกณฑ์อะ
เออ
เกณฑ์หลงก็เกณฑ์หลงทุกคนเนี่ยพี่เห็นเกณฑ์หลงเลยเนี่ย
ใช่ชื่อเกณฑ์หลง
เกณฑ์หลงแปลว่าอะไรวะ
มันเป็นภาษาจีนปะ
นุยไม่น่า
หรือยังไง
เกณฑ์หลงแปลว่าลูกสาวคนโตลูกสาวคนหัวปี
อ่า
โอเค
โอเคชื่อ
ตามนั้นทุกคนเกณฑ์หลง
เกณฑ์หลงกับเอิงเอย
โอเค อ่ะเอาใหม่นะเริ่มใหม่5 4 3 2อ่ะ
<laughs> ใช่มา
พี่เข้าใจว่า
โอเค
เกณฑ์หลง เกณฑ์
อืมถูก
เกณฑ์แบบเกณฑ์เลยเกณฑ์หลงเนี่ยก็คือไปดูดวงหมอดูบอกว่าจะได้แฟนเป็น
ใช่เกณฑ์ ผู้หญิง
ผู้หญิงซึ่งไม่ชอบผู้หญิงแน่นอนเพราะว่าแบบขึ้นเลย
ขึ้นเลยโวยวายว่าไม่
ใช่แบบ
ฉันเขาเรียกอะไรนะ
คนสวยๆแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นคนสวยเป็นคนรวย perfect ขนาดนี้ก็ต้องมีผู้ชายมาจีบสิ
จะไป ถูกต้องจะไปมีแฟนเป็นผู้หญิงได้อย่างไร
ใช่
<laughs> แล้วสุดท้ายก็คือกลับไปเจอเพื่อนเก่าใช่ไหม
ใช่เพื่อนเก่า
ซึ่งชื่อ
เอิงเอย
เอิงเอย
<laughs> เอิงเอยเพื่อนรัก
ชักช้าเอิงเอย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ชื่อเอิงเอยซึ่งอยู่ๆก็ไปปริ้งกันใช่ไหม
เหมือนนัดกินข้าวกัน
เออ
feel เหมือนกับเพื่อนเก่ามาเจอกันแล้วก็แบบเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็เหมือนทำแว่นตกทำแว่นตกแล้วสบตากันครั้งแรก
แล้วคงมีจังหวะอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่ทำให้สองคนนี้ใกล้ชิดและรู้สึกอะไรต่อกัน
อืม
แล้วไปจับใจความได้อันนี้คือยืดให้เลยนะเนี่ยยืดให้จากตัว teaser เลยนะ
ยืดยืด ยืด ยืด
แล้วอยู่ๆก็มีจังหวะหนึ่งที่เหมือนเอิงเอยพูดใช่ไหมที่บอกว่าเหมือนเขาสกปรกหรือเขาแบบอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋ออ๋อเออเออเออ เหมือนแบบ น่าจะ feel แบบเหมือนเขาเรียกอะไรมีแฟนมาแล้วหรือเปล่าหรือยังไงถึงแบบว่าประชดประชันเหมือน feel เหมือนประชดประชันว่าใช่สิฉันมันก็สกปรกนี่อะไรอย่างนี้ปะ
ไม่พี่ไม่คำพูดเขามันเหมือนแบบว่า
หรือยังไง
เหมือนเขาต่ำต้อยในความรู้สึกพี่นะ
น้อยใจอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ว่าเหมือนเขาต่ำต้อยเพราะอีกคนนึงบอกว่าก็ไม่เห็นสกปรกตรงไหนเลยหรืออะไรประมาณเนี้ยลองฟังอีกทีดิ ก่อนไหนลองฟัง
ให้เกณฑ์ยอมรับเองว่าเกณฑ์ชอบเอย
แต่เอย เห็นเลยว่า ตรงไหนที่เอยสกปรก หรือว่า
ยังไง
เอยไปโดนอะไรมา
เออมันต้องมีอะไรในชีวิตแหละมันต้องมี
ใช่ถึงบอกว่าสกปรก
มันต้องมีปมหนึ่งอย่างอะแน่ๆตรงเนี้ย
พี่คิดรักมากคงไม่ใช่ขั้นนั้นนะไม่งั้นชีวิตมันเศร้าไป
อยากจะบอกว่าคิดอันเดียวกันนะในหัว
เออพี่ว่าคิดอันเดียวกันแต่พี่ว่าเรื่องมันเศร้าไป
<laughs> อย่าบอกนะคิดยังไง มันเศร้าไปป่ะ
มันรับไม่ได้เกินไปเออไม่ได้ไม่ได้เกินไปอันนี้อาจไม่ใช่น่าจะแบบว่าไปมีอะไรสักอย่างซึ่งไม่ต้อง
ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ อืม
spoil นะจ๊ะเผื่อดู
ใช่
แต่ถ้าเราไม่ react ค่อยว่ากันแต่อันนี้เผื่อ
ใช่ เผื่อ
ใช่นั่นแหละ เราก็เหมือนกับแสดงว่ามันจะมีจังหวะช่วงที่แบบเหมือนเอยอะ feel แบบ fade fade แล้วป่ะเพราะว่าบอกว่าตัวเองสกปรกอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้ว ตัวเกณฑ์ก็เหมือนแบบว่าแสดงความมั่นใจอะไรขึ้นมาให้แบบว่าในรักครั้งนี้อะไรเงี้ยว่าเขาไม่ได้ไปซีเรียสในเรื่องนั้นอะไรอย่างงี้นะ
เกณฑ์ อืม อืมอาจจะใช่
ซึ่งเราไม่รู้นะว่ามันเป็นปมอะไรอะไรตรงนั้นอ่ะเออ
ถูก
ก็มีดราม่าแน่นอนจากตรงเนี้ยแหละ
ตรงนี้แน่ๆแหละ
ว่ามันคืออะไร
ถูก
เออก็ต้องรอดูพอเขาไม่เปิดเลยที่จริงถ้าเป็นตัว pilot มาน่าจะรู้แต่เขาไม่เปิดเลย
อืม อันนี้คือไม่รู้อะไรเลยอ่ะเห็น
ถ้าในมุมพี่นะ
อืม
เขาพูดแบบก่อนนิดนึงนะ
ก่อนอืมอืม
เนี่ยอันนี้ส่วนตัวพี่เองนะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นตัวซีรีส์อะไรมาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสำหรับพี่พี่ชอบเป็นแบบปล่อย pilot มามากกว่า
อืม
เพราะพี่ว่า pilot จะเล่าอะไรให้เราดูได้อยากดูเยอะกว่า
เข้าใจเข้าใจมากกว่าใช่ไหมถูกไหม
ใช่มันดึงดูดมากกว่าตัว teaser สั้นๆอะพอดูอย่างนี้พี่รู้สึกกลายเป็นแบบพี่เฉยๆไปอะ
อืม อ
เออืพี่เฉยๆไป
ม อืมอืมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ดึงดูดเท่า pilot นะเนาะเพราะที่ด้วยความที่มันเป็น
อืม
teaser แล้วมันสั้นแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรเขาต้องกระชับภาพอะเนาะ
อันเนี้ยมันต้องสำหรับคนที่อ่านนิยายมา
จริง
แต่คือถ้าสมมติถามพี่คนนอกด้อมอย่างเงี้ยยังไม่สามารถตกพี่ให้อยากดูได้ขนาดนั้น
เหมือนกัน
เออ
รู้สึกว่ามันยัง น้อยเกินไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรยังไงอะ
ถูก
คือมันแบบจับต้นชนปลายยังไม่ได้อะ
ใช่
ที่เราพูดไปเมื่อกี้คือเราขยายความจากความคิดเราด้วยซ้ำอืม
ใช่มโน อ่ะ ง่ายๆคือมโนอ่ะเออไอ้นี่เดามาเองอ่ะ
จริง สุดๆอะตอนเนี้ย
อืม แล้วแต่มุมภาพอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าถอดเสื้ออะไรมาแบบว้าวแล้วนะ
ได้นะได้อยู่
พี่ว่าแสงยังไม่ได้
ได้อยู่
<laughs> ติดตรงแสง
แต่ว่าด้วยความที่แบบ มันอาจจะแบบกำลังแบบ
teaser แค่ teaser
เออมัน กำลังปรับอยู่อ่ะ
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ขอพูดเนี้ยว่าถ้าอย่างนั้นปรับเรื่องแสงหน่อย
อืม อาจจะปรับอยู่
ระหว่างถ่ายจะได้ปรับทันไง
ใช่
เออ คือเพราะว่าเสียดายตรงที่
เขาเรียกว่า
ตอนเห็นในแสดงพี่บอกอ้อนไปแล้วว่าพี่ชอบเกรซ
อืมใช่พี่นะเคยบอก
คือพี่ชอบเกรซมาตั้งแต่เกรซอยู่ช่อง7เชียร์มากให้แบบว่าช่อง7ดันให้เป็นนางเอกสักทีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเกรซก็แบบว่าตัดสินใจออกใช่ไหม
อืม ดันใช่ไหมอ่าฮะ อืมอืมอืม
แล้วพอมาเล่นแบบว่าเหมือนแนวเขาเรียกอะไร sapphic ใช่ไหม
สฟิก
ก็แบบเชียร์ว่าแบบว่าขอให้ปังอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอาตรงถ้าในฐานะคนที่ชอบเกรซพี่ว่าพี่ก็คาดหวังว่าอยากให้ดีกว่านี้
อืม อ่าฮะ อืม
เออ
ใช่
เชียร์ในมุมที่แบบเออน้องแบบว่าหน้าตาดีสวยแล้วคือแบบว่าสามารถดัน
ขึ้น
ได้อะแน่นอนอะ
อืมอืมเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นของค่ายไหนนะ
เออ ค่ายของ พี่รู้
ZENSE Entertainment ปะ
เออเขาชื่ออะไรนะพี่เอปะ
ใช่ไหม พี่เอพี่เอพี่เอ
เออนั่นแหละ
ใช่เพราะมันก็อาจจะเป็นเรื่องแรกด้วยแหละแล้วอาจจะต้องปรับจูนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
เขาอาจจะปล่อยตัว teaser มาเพื่อฟัง feedback ด้วย
เออใช่พี่คิดแบบนั้น
อืม
พี่คิดว่าเขาปล่อย teaser มาสั้นๆเพื่อฟัง feedback
ใช่
จากคนดู
ใช่
แล้วมันยังมีเวลาพี่ว่ายังปรับได้อีกเยอะแบบว่าฟัง feedback จากคนดูอะไรอย่างเงี้ย
คนดูใช่จริงๆมันมีเวลาน่าจะมีเวลาอีกเยอะเลยแหละในการปรับภาพเอยปรับตัวการแสดงเอยนักแสดงเอยด้วย
อืม อืม ใช่ แสงเอยอะไรเอยแบบการเล่าเรื่องอะไรทุกอย่างอะนะ
ใช่ อืม
นั่นแหละทุกคนก็รอติดตามแล้วกันเนาะ
ใช่
อ้อนจะเสริมอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วอันนี้
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะก็รอดูกันไปเรื่อยๆคงต้อง
เราให้กำลังใจน้องๆกัน
ถ้าเกิดปล่อย teaser มาอย่างนี้อีกทีคงต้องรอดูตัวแบบ trailer หรือไม่ก็ teaser อื่นๆ teaser ที่แบบพร้อมแล้วอะพร้อม
ที่
on แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่าเขาจะปล่อยแบบไหนมา
ต้องเป็น ใช่
โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ
ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะใครอยากให้ react หรือ support เรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์กัน
ใช่
เผื่อซีรีส์มาแล้วแบบว่าเราจะได้แบบทำเนาะหรือว่าคือถ้าใครอยากเสริมอะไรก็เล่าได้แต่ว่าไม่ต้องแบบว่า
ถูก
spoil อะไม่ต้อง spoil เนื้อเรื่องอะ
อืม เล่าเป็นแบบ character ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยพอได้แต่อย่าเล่าเนื้อเรื่องมา
เอออะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แนะนำนักแสดงอะไรอย่างงี้ไหมเออ
อ่าถูกน้องๆคนนี้เป็นใครเล่นเป็นบทอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่
ใช่เราจะได้ทำความรู้จักผ่านตรงนี้แหละเนาะโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถูกใช่ บ๊ายบาย